โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปปั๊มปตทนะครับผมไปเติมน้ำมันกันนะครับนานๆทีได้ขับรถเล่นกันนะครับผม อ๋อ โอเคครับผมตอนนี้เขาไม่รอเราสักคันเลยนะครับ มีแต่ทีมลูกโตเลยนะครับผม ฟีโน่นี้ก็66นะครับชัก5นะครับผม ฟีโน่คันนี้ ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็น125นะครับที่สตาร์ทเมื่อกี้125คันนั้นจะเป็น66ชัก14น่าจะราวๆนั้นนะครับเพราะใส่ประตูตึกนะครับผม แล้วก็ คันที่เป็นบรีมนะบรีมนั้นน่าจะ ลูก66เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะบรีมสีเทานะแล้วก็125คันนั้นคันสีดำนะ ที่ตัว100 โลแกขับนั้นน่าจะเป็นรถลูกเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ไปหลังเขาเลยนะครับผม อ้าว ไม่มี รีบก่อน รถเยอะมากนะครับข้างหลัง นี่เราก็ไปปั๊มกันนะครับ ว่าแต่เติม91หรือ95วันนี้ อ้าว โอ้โหมาหลังเขาเลย95ใช่ไหมคันนี้95บอกช่างเบน95บอก เติม95นะครับเป็นไล่95ตอนแรกลูกค้าไล่91มานะครับ101หรือเปล่า101ครับ95ผมจะสั่งอยู่อยากได้เลย <laughs> ผมมาต้องซื้อมือสองต่อพี่ นี่แค่มาเติมน้ำมันกันเฉย101พอดีนะครับ ไม่เสร็จกันนานแล้วครับแต่เพิ่งได้เอาออกมาขับกันครับ อย่างเอา มันยังออกอยู่นี่ บอก พี่ลองขับตามดูด้วยว่ามันจะเหมือนตอนแต่ก่อนไหม มันจะมีคราบที่อยู่ข้างในท่อคือนั่นแหละ โอเคพี่จะดูฟันบอก พี่จะดูฟันบอก อ๋อโอเค โอ้รอบมาดีมาก ชุด มันว่ะ เป็นไรกัน125มันเป็นไรวะ ฮะ มันจะออกไอ้ช่วงตอนที่บิดกระแทกพี่ นั่นแหละ แต่ความไหลมันหายแล้ว ความไหลมันหายแล้วมันจะมีแค่ตอนกระแทกเนาะ เหมือนว่ามีแต่ตอนกระแทกนะ ลองอัดดูเลยเด้อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ รอคนอื่นก่อนเลย ไม่ค่อยกล้าหมอบนะ มัน อาการแบบว่าแบบข้างหน้ามันสายนี่นะ โอ้โหน่ากลัวมาก โอ้โหโชคหน้าอย่างจัง โชคหน้าโชคหน้าน่ากลัว เอาอยู่เอาอยู่เอาเรื่องเอาเรื่อง กดสุดๆนะก็เลยมันลอยนะ แต่เรากดไง เออลอยเลยว่ะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มันอยู่มันอยู่โคตรมันอะ ไหลไหล แต่ข้างหน้ามันโคลงเคลงอ่ะพี่ ข้างหน้ามัน มันร่นอ่ะอู้เสียวยน อู้แต่ ใช่พี่ปลายมันไหลเรื่อยๆ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นแบบ ขับรถไปเติมน้ำมันกันเฉยๆนะครับ run-in รถนะครับจากที่ว่าไม่ค่อยได้ขับกันนะครับคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ คันนั้นก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับคือ จุดประสงค์เรา เอาออกมา run-in กันเฉยๆนะครับ เพื่อไปเติมน้ำมันนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง PHOTO เอกซังด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ